อะไรคะนี่ต้นนี้พันธุ์อะไร
พันธุ์บาฮีครับ
บาฮีเนาะชิมได้มันบ่
เป็น KL1
อันนี้คือแกะเต็มที่แล้วใช่ไหมคะนี่
ครับเกิดได้
ลองแกะนะคะ
อีกต้นหนึ่ง คนอยากโชว์คนอยากโชว์
อ้าปากกัดย่อยๆผู้การไทยผู้การ
พันธุ์บาฮีนะคะ อร่อย แปลงนี้ได้ใบรับรองแล้วเนาะ
ได้ครับได้
ได้ใบคิวแล้วเพราะว่าเขาเคย เบิ่งของเราอยู่
ตัวนี้เป็นจากโชว์ตัวนี้
ไปพุ่น
ต้นหนึ่งผลผลิตเท่าไหร่คะนี่ หลายบ่ ต้นละจักโลคะ
ฮะ
ผลผลิตต่อต้น
ผลผลิตต่อต้น บ่เกือบร้อยมาครับตัวนี้
เกือบ100 โล
เพราะว่าตัดไปหลายแสงก็จะตัดขายแล้ว
อันนี้ต้องสวมถุงอันนี้ไว้ก่อนเนาะใช่ไหม
ครับกันแสง
กัน แสง
กันแสงแล้วลดความร้อนตัวนี้ แล้วตัวนี้กันแมลง
ก่อนมาแล้วอันนี้เป็นถุงแบบ
ข้างใน
อ๋อเป็นพัดเป็น
ครับ
อ๋อ อ๋อกันแสงบ่ให้
ตัวนี้กันความร้อนกันแสง
กันแสง
ตัวนี้กันแมลง
บ่ให้มันมาเจาะผลมันบ่
แมงมันจะเข้าบ่ได้ครับตัวนี้
อ๋อ
มันจะมี แมงวันทองอ่ะมันจะเข้ามักเข้า
แมงมันทองมาเจาะผล
ครับเข้าแล้วเด้
อันนี้สิใส่ได้หลายครั้งบ่
ตัวนี้ใช้ได้ปีนึง
ใส่ ได้ปีนึงแสดงว่าฤดูเดียวจ้ะสัน
สองปีครับตัวนี้ 2ปี
อ๋อได้สองครั้งเนาะสองครอบ
แต่ตัวนี้ได้ปีนึง
อันนี้ต้นอายุเท่าไหร่นี่
4 ปี
4 ปี
5 ปีนี้ครับ 5 ปี
5 ปีได้ผลเนาะ
5 ปี4 ปีได้ผลแล้ว
อ๋อ มีพันธุ์บาฮีแล้วพันธุ์อะไรอีกคะนี่เมื่อกี้พันธุ์บาฮีเนาะ
แถวนี้เป็นบาฮีหมดครับแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
KL1
โอเคเอาไว้แล้วลูกแดงนี่พันธุ์อะไรลูกสีแดง
ของไทยเนาะ ลูกสีแดงนี่
พาไปดูอันดกๆลูกสีแดง
ผม จำชื่อไม่ได้อยู่
โอ้
ลูกสีแดงผมยังจำชื่อไม่ได้อยู่
จอง
ทุเรียน
ลงทุน
จอง
ต้นอายุเท่าไหร่ จักปีแล้วคะนี่ทุเรียน
3 ปีแล้วครับ
อ๋อ
เป็น
4-5 ปีก็สิไปเป็นหมากได้เนาะ
ทุเรียนป่า
อ๋อพ่อเม็ด
คือเป็น ทุเรียน นั่นไอ้ที่ต่อยอดแล้วบ่ใหญ่
เนาะบ่ใหญ่เพราะว่าบ่ได้ตัดตัวนี้ลง
ที่แม่นนะ
อันนี้
อันนี้บาฮีแดง
พันธุ์หยังคะเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้จักชื่อมันแต่ว่าเขาก็เรียกใบฮีแดงกินสดเหมือนกัน
อันนี้คือยังไม่แก่ใช่ไหมหรือแก่แล้ว
แก่แล้วครับ ชิมได้เลย
เอาลุงเรมาชิมให้ดูหน่อย
โอเค ชิมได้เลยครับชิมได้เลย
สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้ตั้งแล้วตั้งแล้วบ่คะเนี่ย
เออระวังระวังลูกที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างนี่ลูกไหนจะหวานกว่ากัน
ลูกข้างล่างสุกกว่า
ข้างล่างสุดใช่ไหมต้องชิมลูกข้างล่างเนาะ
ครับ สุกกว่า
อ่ะ
ชิมได้ยัง
อืม
ได้
ชิมได้แล้วเอาลูกข้างล่างเขาบอกว่าจะหวาน
ต้องเป็นสีเนี้ยต้องสี
จะอร่อยกว่า
ใช่
กรอบ อร่อย
ละลายในปากบ่
กรอบมาก
ป๊าดเสียงไหม
ทึ่งกรอบทึ่งรอ
ละลายในปาก
กรอบ ทึ่งกรอบทึ่งรอ
อืม
ฟังเสียงฟังเสียง
อืม
ช่ำเลย
อืม
อร่อยไหม
ไม่ด่างแล้ว
ออกฝาดนิดหน่อยเนาะฝาดนิดนึง
อร่อยมาก
เดี๋ยวมงคลมากเดี๋ยวหลักฐานนี่แหละไอ้มงคล
แต่หวานหวานนำ
มีโรงอบให้บ่นะ
มันเป็นของอันนั้นหมดเลย
ไป
ของกระทรวงพลังงาน
แต่สีข้างล่างมันจะไม่
พยายาม
คือว่า
ค่อย
ของผมมันจะมี
เนี่ยเอากันตาฟ้า
กินแห้งอย่างเดียวของผม
อืม
โอ้ลูกยังสวยเลยสีม่วง
อยู่
อืม
ปรี๊ด
ใส่อยู่ บ้านอยู่ที่บ่
ถามตรงกันครับ
เหมือนกันไหมโรงเรียนนั้น
แต่ว่ามันจะยากมันทางยาก
ป๊าบพวงหนึ่งจะไม่หนักเป็น30-40 โลคุณเตีย
ประมาณ20 กว่าโล
20 กว่าโล
โลละเท่าไหร่นะ
ยังไม่สมบูรณ์
ขายเที่ยวไป
350
เอาสีมันคือเป็นด่างๆกากาสิไอ้
ทำอะไรนะครับ
แล้วมันต้องเป็นแบบนี้เลยมันบ่แดงล้วนบ่
พันอะไรนะครับ โอ้ยเป็นพันธุ์ของมันครับ
มันเป็นบา
อืม
อ๋อปกติมันสีแดง
ฮีแดง
มันได้แค่นี้
ล้วนสนิทไปเลยอ่ะนะเสียวสีเห็นผมเห็น
อืม
ถ้าแดงนะมันจะเป็นพวก
อีกพันหนึ่ง
กินแห้ง
อืม
คือต้องเอาไปอบต้องเอาไปตาก
อันนี้กินสด
อ๋อ
อันนี้กินสด
เป็นต้นที่เมื่อไหร่
รสชาติบ่
กินสด
กินสดแล้วสีแดง
เหมือนอันนี้จะลูกยาวยาวกว่าเมื่อกี้บา
บ่ หวานหวานบ่
ความหวานเป็นไงบ้างพี่ชูกับอันที่เรากินเมื่อกี้บา
ฮี
อยู่ต้นเทิงบ่ได้ครับ
ฮี
อันนี้
อ๋อ
จะฝาดนิดติดฝาดนิดนึงแต่
ครับ
อือฮึ
ว่าหวานอยู่
ชมไปเรื่อยครับก็
แสดงว่าต้นหนึ่งนี่ ภูละ50 50 50ต้นละ50 โลเหรอคะ
เป็นร้อยหรือเปล่า
อืมเป็นร้อยเป็นร้อย
ต้นละ 100 กิโล
ต้นละ 100 กว่าโล
จอยอืม
ถ้าลดถ้าคิดทั้งหมดนะ
อ่าฮะถือว่าต้นเนี้ย
หนึ่งสองสาม
ประมาณ 100
ประมาณ 100 โลครับ
สี่ห้าหก หกคูณ20อะจอย
3,500
ไม่ขายย่างทุเรียนอ่ะ
ร้อยขึ้นอืม
100 กิโล 3,500บ่ได้ต้องได้หลาย
ร้อย กิโลละ300เอ้ยกิโลละ300
300
กิโลละ300
3,000
ช่วงนี้ไปขาย
โอ้บ่ได้
หืม
ตลาดเฮาอยู่ทางไหนแน่คะ
กิโล 30,000
35,000
เอ้
แม่นต้น
ไหนครับ
โลตัสบ่
โอ้100 โลเนาะ
หรือว่า
อ๋อตรงนี้
50โล
เขาสั่ง
บ่10 โล
ก็มี เครือข่ายของเขาอยู่
อืมอ๋อเครือข่าย
คือเขาส่งขายส่งเคอรี่เลยอย่าง
100โลเนาะ
อืมของเขาเลย
เดียว อันนี้นะครับอันนี้ครับ
บัดนี้ลูกค้ามีลูกค้าตลอดแม่นบ่คะ
จะ
นี่ครับ
มีตลอดเขาส่งแบบใดส่งเขามาเอาอยู่สวนหรือว่า
หนึ่งสอง เคอรี่ส่วนมากเป็นเคอรี่
ออกมาสอน
ถ้ามาเองก็จะได้ถูก
ไม่อยู่หรอก
สิเข้าไปนำมันบ่
ถ้าเคอรี่ก็
แต่พูดเขาแน่
350ถ้ามาเอง10 โลขึ้นนี่ก็เลย300
ดูความกรอบ ไปชมข้างหน้าอีกใช่ไหมคะ
ส่วนมากเขาจะออกมารับไปขาย
มาชมสวนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมสวน
อ๋อมารับไปขาย
แล้ว
ตามเจ้าของสวนไปนะคะ
คนจะมารับ ก็ต้องมาชิมเองด้วยต้นไหนแซ่บต้นไหนบ่แซ่บ
อืม เอามันบ่ต้องเลือกเองมันบ่คะ
ต้องเลือกเอง
อืม ยังมีอันนี้เนาะโอ้แต่ยังมาดก
เต็มเลย เดี๋ยวครับปีนี้
มีได้ทุกต้นเลย
ดก ชิมได้ทุกต้นเลย
ลงทุนหลายบ่คะตั้งแต่เฮ็ดมาเนี่ย จักปีต้องค่อยคืนทุน
ต้นกล้าต้นละ800นะ
อืม
ปีที่4ถึงจะได้ชิม
ปีที่สี่ถึงจะได้ผล
ปีที่ 5 ได้ขายปี 6 ได้ขาย
อ๋อปีที่สี่ได้ชิม ปีห้าได้ขาย
ปี ครับ
จะเริ่มได้เงินปีที่ห้าแล้วผลผลิตออกรอบแรกนี่ได้คืนทุนไหมคะ
ต้นไหนออก ต้นนั้นได้กำไร คือหมายว่าถ้าเป็นภาพรวมก็ยังขาดทุนอยู่
อืม ยังขาดทุนต้องจักปีจั่งค่อยสิอยู่ได้ทุนได้คืนคะ
เพราะมันยังเยอะอยู่ ปีที่6ปีที่ 7ได้แล้วได้
ปีที่หก แต่ว่าราคารอบปีแรกๆนี่จะได้ราคาสูงแม่นบ่
ก็บ่สูงครับเพราะว่าช่วงนั้นมันยังไม่เยอะกับบ่เท่าไหร่
สูงสุดได้ อืม สูงสุดได้
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน 350แม่นบ่คะ
ครับ คือสวนนี้จะทำราคาเดียวกัน
อืม อืมๆๆ บ่ได้คัดเกรดบ่คะ
ครับครับ
คัด
แต่ ไอ้ที่ต่ำกว่านั้นก็เราก็เฮ็ดถูกลงนี่นะ
อืมค่ะ
เอาใส่กล่องแพ็กเกจ
ใส่กล่องอืมๆๆ
ต่ำลงก็ได้ราคาเดียวกันคือเก่า
อืมๆอ๋อค่ะ
แทนที่เราจะขายเป็นโลแล้วก็ขายจัก2 ขีด 3 ขีดเนี่ยต่อกล่องต่อกล่อง
อืมๆอ๋อค่ะ แล้วก็เฮ็ดแห้งนำเฮ็ดแห้งนี่เราเฮ็ดแบบใดคะเอาไป
เฮ็ดแห้งนี่ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าตอนนี้ตลาดยังที่
ขายสดก็บ่พอ อืม
ต้องการน่ะยังไม่พออยู่
อ๋อค่ะ อันนี้อายุน้อยแม่นบ่คะนี่ถ้าต้นแบบอย่างงี้
ก็ปลูก ตัวนี้ปลูกที่หลังเขา
ปลูกทีหลังแต่ได้ผลแล้วอันนี้
ได้ผลเหมือนกัน
อืมปีที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนั้น4 ปีตัวนี้ประมาณ3 ปี
อ๋อ3 ปีก็ได้แล้ว
ก็อย่างงั้น2 ปีปีหนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่2 ปีเหรอคะ
2 ปี
อ๋อ3 ปีได้แสดงว่าถ้าดูแลดีๆก็ได้เนาะ
ได้
อืม มีต้นไหนดกๆนำเสนอไหมคะนี่
เยอะเลยครับเชิญครับเชิญ
โอ้ต้นนั้น ต้นไหนที่ดกๆแล้วหมากหลายๆจะ
เชิญครับเชิญได้เลย
ไปชมใกล้ๆ
ก็4 8 10 10 กว่า
อืม
ประมาณ100 กว่าโล
1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 2 8
7-8 พวง
7 8 พวงนี่ก็พวงละตีว่า20เนาะ20 ขึ้น
ครับที่อย่างน้อยก็20
20พวงละ20 โลนะคะ พวงละ20 โล พวงหนึ่งก็ 3 2 6 6,000เห็นบ่ พวงละกี่พัน 5,000โอ้ แต่ก้านเขาดูแบบโค้งๆเนาะก้านเก่งอยู่นะนี่ เนาะไม่งั้นมันจะรับน้ำหนักไม่ได้นี่ก้านอ่อนเนาะ
เวลาเรา
ตัดเวลาตัดยังไงคะ
ตัดเบิดก้านเลย <laughs>
ไม่เวลา เราจะมัดนะครับ
อืม
ธรรมดาขึ้นโน่นนะ
อืม
แล้วก็ต้องดัด
โน้มลง
เพื่อจะให้นมลง
อืม
มันจะสวยบ่
แล้วเวลาเขาเปิด
ทรงมันจะสวย
เขาเปิดโชว์นะมันจะสวย
อืมมันเป็น
อืม
ก็ต้องมัดอันนี้ยังมัดสูงอยู่ต้องมัดลงอีกหน่อยนึง
เทคนิค
อ๋อ
มันจะเป็นคล้ายๆกระโปรงโค้ง
อืม
พอเปิดขึ้นมา
อ๋อมีเทคนิคการมัดนำ
เป็นกระโปรง ครับตรงนี้
อืม
ละเอียดแต่เราเป็นคนละเอียดนะ
อันนี้
สมัยที่เราเฮ็ดกล้วยแล้วเราจะละเอียด
อืม
มาจาก อาจารย์มาจากอิสราเอลเลย <laughs> โดยตรง
อืม ตรงนี้นี่แบบ
ต้องมีคนบอก
เข้าใจความเข้าใจสรีระพืชแล้วก็ต้องมีเทคนิค
นี่ถ้าดัดบ่เป็น
ถ้าปล่อยให้มัน
อืม
แตกหัก
ชี้กันปะ
อืม
บ่ได้ครับ ถ้าปล่อยอย่างนี้ เดี๋ยวก็กั้น
แต่ตัวนี้คือหนามเขาใช่ไหมคะนี่ตัวที่
น้ำครับ
รีดออกอืมอ๋อหนามเขายาวเหมือนกันนะ
แล้ว
หนามยาวคมเหมือนกัน
โอ้ยาว
ต้องตัดซะก่อน
อ๋อต้อง โน้มยิ่งโน้มต่ำลงมาอีกหน่อยหนึ่งมันจะเป็นออกเหมือนกระโปรงเลยแกบอก
อันนี้คือผสมไม่ติด
อ๋อผสมไม่ติดจะเป็นแบบนั้น
เราไม่มีลูก
เอ้ามันเกิดจากหยังคะถ้าผสมบ่ติด
เกิดจากไอ้
เกสรตัวผู้นะ
ดอกตัวผู้ไม่แข็งแรง
อ๋อ
ต้องผสม
เกสรตัวผู้
ต้องผสมทุกช่วงวะ
ทุกตัว
ถ้าปล่อยมันก็จะบ่ติด
อืม
ติดมั่งไม่ติดมั่งเพราะอาจจะมีผึ้งมั่ง
อืม อืม
แล้ว ตรงที่ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือใช้สารเคมีเยอะจะมีผึ้งเขา
อืม
ตัด
ก็คือบ่ติดเลย
แกตัดเอา
อ๋อมันต้องมีผึ้งด้วยต้องมีพวกสิ่งแวดล้อมมาช่วย
ครับ ถ้าไม่มี
ในการผสมอืม
เราก็ต้องผสมเอง
อืมผึ้งก็ไม่อยู่ก็
ผสมเกสร
ซึ่งเขาไม่ช่วยแล้วผสมเกสร
ผสมเกสรไม่ได้
ตื่นก่อนผึ้ง
ต้องผสมครับถึงจะดี
ต้องมีน้ำผึ้ง ต้องมีผึ้ง
อาจารย์บอกว่าให้ตื่นก่อนผึ้ง แต่ว่าฉัน
ตื่นเก็บเกสรตัวผู้ตื่นก่อน
แส แสดงว่าในนี้เราก็เลี้ยงผึ้งได้สิถ้าเราจะเลี้ยงเนาะมันก็จะช่วยในการเสริมการ
ได้ครับได้
แล้วที่มันร่วงแบบนี้เหรอคะพี่
ผสม
นี่ร่วงแบบนี้
นี่พวกมันลากเขาคุณเกียรติไว้สั่น
นะ
นี่ไหม
อ๋ออันนี้ทำไมมันร่วงล่ะ
โอ้มันร่วง
ปล่อยเลยใช่ไหมพี่
อันนี้คือตัว อ๋อร่วงตามธรรมชาติเหรอข้างในมีอะไรมันถึงร่วง
ไม่มันอาจจะสุ
มันสลัดเลย
สลัดออก
อ๋อ
แล้วมันขึ้นไล่ขนาดพอแล้ว
กเกิน
อืม
มันไล่ตั้งแต่ ตอนแรกๆเลย
อ๋อไล่กันแต่น้อย
อืมอ๋อ
คือเพียไฟลงแต่
อันนี้ต้อง มันร่วงมาจากนี่บ่
ถ้ามันออกหลาออกที่หลังเนาะหมายความว่ามันออกที่หลังนะมันจะลายหมดเลย
อืม อ๋อหมากลายบ่คะ
ครับผิวไม่สวย
ผลมันจะลายอืม นี่ผลจะเป็นแบบนี้
ได้หลายเลย
โอ้นี่ก็จะราคาบ่ดีแม่นบ่นี่
แต่ราคาตกลงตามเกรดนะครับ
อืม
ตามให้เขาบ่นกระเป๋าก็ได้นี่เขานี่
อืม แต่รสชาติก็ยังดีอยู่นะ
เจ้ามันหลาย
รสชาติได้เหมือนเดิม
อืม
คำนวณกลับเป็นมีเนื้อ
แล้ว
เก็บได้
สำคัญ ที่มันกลัว ที่เจ้าของสวนกลัวที่สุด
อายะ
แมลง
แมลงตัวใดคะศัตรู
แม
อ๋อแมงหาง
งม่วง
นั่ง
อ๋อ
แมงหางดำป่ะ
บ่ครับแมงม่วง
แมงสร้างงอก
แมง
ด้วง
ด้วงจะไม้นู้นด้วงอะไรอย่างก็ ด้วงสาคู
น้ำดำโอ้
อืม
อ๋อสาคูที่มันมาจะมากินในกินอย่างกินใบ
ด้วนน้ำดำ ต้นสาคู กินยอด
กินยอด
กินยอดเลยครับเข้าต้นเลย
อ๋อ
เขาใส่อันนั้นได้บ่เนี่ย
เมตา
ไอ้
เมตาเลเซียม
เลเซียมต้องใช้เมตาเลเซียม
แม่น
ไม่อยู่ครับ
ลองแล้วบ่เมตาเลเซียม
จริงนะ
ไม่อยู่
มาใส่โคนน่ะนะ
เราอาจจะใส่บ่หลาย แล้วมันก็มันขาได้มันบ่ได้ขารุ่นแม่ไงมันไปขารุ่นลูก
เวลา
ขาน้อนขาน้อน
มันเข้านะ มันก็เจาะข้างใน
ขาน้อนขาดำ
แม่น
บอสมัน
เอายังใส่ก็บ่หายครับ
อืม
คือมันเข้าไปกินข้างในแล้วไปกินฮอดยอด
แต่รุ่นนี้ถ้าทำลายมันก็ไม่ได้
ต้องทำลายลูกไง
เราต้องทำลายรุ่นลูก
ตัวอ่อน
ใช่ครับ
ต้องทำลายตัวอ่อน
ต้องทำลายตัวอ่อนแต่ทำแม่ถ้าเข้าไปทำลายแล้วมันเราก็ อันนี้ต้องได้ตัดทิ้งอย่างนี้เลยบ่
อันนี้ต้นแม่ตัดทิ้งอันนี้ลูกมันก็
อืม อืม
แมง
ปล่อยไว้นี่
อ๋อเพราะว่ามันจะมีหนองมาอยู่แล้วเนาะ
น้ำดำ
นี่มันเขา
ด้วงสาคู
ลงสาคูเลยอ่ะเต็มเต็มครับ
ด้วงสาคู
โอ้เสียดายเนาะอันนี้ก็คือไม่ได้ห่อใช่ไหมเนี่ย
เขาเลี้ยงต่อไปนี่
ต้องดู
เป็นศัตรูสำคัญเลย
โอ้
ภาคอีสานแต่ก่อนไม่มีนะ
ทีนี้มีฟาร์มอยู่แถวสุวรรณนี่บอกเลยเอาจากไหนเนี่ยเอาอีกแล้ว
นี่ฟาร์มเยอะ
แต่อันนี้ดูไม่สวยแต่หวานหวาน
อร่อยครับอร่อย
หวานหวาน
รสชาติ
ที่มันหนุ่ม
หวานไม่มีฝาดเลยต้นเนี้ย
รสชาติได้
ถูกมากว่าแซ่เม็ด
อร่อยไหมคุณชูเกียรติ
ต้นเลยนะ
หวานกว่า
ลงเลยลงเลย
หวานมากเลย
หวานหวาน
ลูกไม่สวยแต่หวานอ่ะ
อืม
ต้นนี้หวานหวาน
มันคือโลนหลายแท้
พี่ชูถ้าเปรียบเหมือนคนเหมือนอะไรครับ
ก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแล
เอ้เรากินแบบนี้สีนี้
ดู
อันนี้ได้ไหมเอาสีแก่
ดูต้นเล็กไม่สวยแต่หวานหวานนะคะ
ๆทำลายไปแล้วครึ่งนึง
พี่ชูมิกเราได้เอาถุงมาไหม
ก็เลย
มาชิมต้นนี้หวาน
อ๋อเอาไปเพาะ
หวานมาก
เอาไปเพาะ เออนี่ก็ร่วงเลย
มาจบคลิปนี้อยู่ตรงนี้นะคะ
ก็พูดถึง ก็สลัดออกเยอะเนาะ ใช่ไหม นี่ไหม แล้วถ้าเป็นหนู
มันสลัดทิ้งเยอะนะ
เราก็ไปล้างกินได้เลย <laughs> นี่ไหมสลัดทิ้งเลย
เต็มเลยพี่จอย
ไม่หวานเลย
กรอบนะพี่จอย
กรอบอร่อย
ยกโปเนี่ย